โอ้โหเตะไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่
กัจจังแฟร์เทควันนี้จะพบกับเดซิรีโรวิราจากสเปน
ครับ
โอ้โหซ้ายสวยครับกัจจัง
อ้าวครับต้องระวังหมัดครับหนึ่งสองจิ้มเข้าไปโดนสวนเลยครับกัจจังเหมือนกันครับเอาคืนเลยครับจิ้มลำตัวหลุดจิ้มขวาวางซ้ายเอาแล้วครับมาเป็นชุดเหมือนกันครับ
พิซซ่ามาได้
โอ้ยถีบหน้าครับมอนยันหลักวางแข้งอีกทีหนึ่ง
แข้งซ้ายสวยครับ โอ้โหเดินบุกเลยครับอ้าวแข้งขวาดีครับ
แข็งแกร่งอยู่แล้วครับคุณมารุตครับแข็งแกร่งมากครับสาวสเปนรายนี้
พยายามจะปิดเกมครับ
ประเภทมอเตอร์ไซค์ครับไปข้างหน้าอย่างเดียวเอานี่ครับเลือดต้องเย็บสองชั้นครับอ้าวว่าต่อครับซ้ายหน้าเออ
โดน โอ้โห แข้งซ้าย บุกลุยแหลกแล้วครับโรบิร่า
ถีบไว้อ้าวโตไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยๆอย่างนี้สวยครับ
จะทำยังไงโอ้โหหนึ่งสองสวยครับลูกนี้
โอ้โหเตะไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่โอ้ย โดนนับหรือเปล่าครับนับเลยครับโดนเตะเข้าปลายคางครับ
โอ้โห
แลกกันมันหยดติ๋งๆครับคู่นี้
นี่คือช่วงต้นยกนะครับโรเบร่าเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหา นี่ครับแข้งซ้ายครับ โอ้โหเข้าไปบริเวณลำตัวครับแล้วจากนั้นก็ตามหมัดครับ ป้ายหน้าไว้โรเวล่าทำอะไรไม่ได้ โอ้โหลูกนี้เลยครับจะดึงแล้วดึงไม่พ้นครับเจอแข้งซ้าย
เอาครับ ได้แค่หนึ่งนับนะครับ หนึ่งสองก็ทำดีมาตลอดนะครับทางด้านของกัจจังนี่ครับโอ้ยดูครับกาดตกวลีนี้ครับ
And your winner เสมอครับ It's a draw.
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์